ตะวันอยู่กึ่ง รัศมีออกกึ่งกลาง <laughs> สวยเลย
ส่วนมากเอาเอาหางเนี่ยไว้ทางหน้าหรือข้างหลัง ส่วนมากเลย อย่างนี้ใช่ไหม
กล้องของยายมันจะสวย
อย่างนี้ ลงลงของ อาจารย์ขึ้น อาจารย์ถึง อาจารย์ออกนั่นแหละอาจารย์เออนั่นแหละตรงนี้ทำแหละครับจะได้เป็นที่ตรงนี้ก็ดี ก็ดีแล้วเลยครับข้างหลัง
มาห่ม
เฮงๆรวยๆ
ผ้าอังสะให้กับหลวงพ่อ หลวงพ่อยิ้ม พระทรายทอง นะนี่ท่านได้ห่มผ้าแล้วไม่หนาวแล้ว
อืมภาพนี่
อืม
ไหนโอ้โหเดี๋ยวเจาะแล้ว
ตอนนี้มี
ตะวันแดง
ลุง ลุงภาพเนี่ย
ครับ เออสวย
อ๋อ
สวยมาก
<laughs> แบ่งมั่ง
เธอ
ๆ
โอ้โห
หายากหายากอืม
ควรได้เล่นนะเนี่ยภาพเนี่ย
โอ้กองพยาบาลที่แจมเดี๋ยวว่ะ
บอมันมันอยู่ไอ้ ขวมหงายไง
อ่า
ถ้าหาเอาขวมบ่บ่ให้แสงส่องมัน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 จะชัด เนี่ยนะเห็นว่าแกแกตั้งแกบ่ได้ตั้งตรงไง ต้องให้มันงวมๆหน่อยนึง
อย่าง
มาดูนะครับวันนี้นะ ผ้า
โทรศัพท์อาชีพดัง
อังสะมาห่มให้หลวงพ่อพระยิ้มพระสายทอง
ไหนนะนี่ แม่ กล้องอ่ะถ้าถ้าเขางวมไปสิว่ามันมันจะใสเจ้าเลยว่ะ
ดูนะครับดูนะครับดูดูนะครับดูหวยนะดูเลขนะครับที่ได้อะไรมา
เขาหงายปุ๊บ เนี่ยมันจะเปลี่ยนภาพไปเลยนะ ถ้าเขางวมลงมันจะชัด
นี่นี่ นี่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 
กล้อง โอ้ยหาเลย
หอยออกมาหน่อยเด้อเนี่ย อ่ะจบนี่นะ
รับเลย
อืม